เฮ้ย
อันนี้เป็นคลัง story เนาะ
เฮ้ย
คลังโพสต์เหรอ
เฮ้ย
จ้าเจอแล้วผู้หญิงผมสั้นนี่ใครอ่ะ1 ธันวา
ช็อคเกอร์บอย
ทั้งคู่ทำมือเป็นรูปหัวใจนะครับคนคนละข้างคนละข้าง
เย้
โอเค เรียบร้อยครับนี่คือการทำสัญญาว่าทั้งคู่จะแลกโทรศัพท์ดูกันครับ นี่ปกติเคยเช็คกันปะ
ไม่เช็คครับ
นี่คือการเช็คครั้งแรก
จะรักกันคืนหรือแตกหักกูก็ไม่รู้เลย
เอาการก่อนแล้วกันเราอยากดูอะไรบ้าง
เอาง่ายๆง่ายๆประวัติเข้าชมก่อนก็ได้
เ
เย็นวันพุธ ศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวย คอร์ดเพลงจีบ
จีบใครเหรอ เดี๋ยวดูเพลงอะไรใช่เพลงที่เล่นให้เราฟังเปล่า
ฮะส่วนใหญ่มีแต่คอร์ดเพลงเล่นกีตาร์เยอะ
ชอบเล่นกีตาร์
เฮ้ยมีเบิร์นโลกันด้วยป่ะ เบิร์นโลกัน อะไรคือเบิร์นโลกัน
มันเป็นตำราที่เขาบอกว่าแบบผู้ใหญ่อายุเยอะๆบอกว่ามันเป็นตำราที่สมัยก่อนมันมีจริงๆเป็นเกี่ยวกับ burn
เบิร์น
เบิร์น
เบิร์นอะไร
burn อันนั้นแหละพี่
ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นหนังสือที่มีจริงๆแล้วคือในสุดหน้าสุดท้ายของหนังสือเขาบอกว่าอ่านตำราสิ่งนี้ให้เผาหนังสือทิ้งเลย เราซึ่งแบบหนูก็ไม่เชื่อก็เลยเราเปิดดูมันมีแบบหนังสือจริงๆ
IG ก่อนแล้วกัน
เราอยากดูอะไร
อินสตาแกรมโอ้ยช่องแชทเลย
ก็ไม่ได้หลอนนะ
ใครนะ
ไงเธอ ดูไง
อ๋อพี่
ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย
คนมีความผิดเปล่า
โอเค
เราคบกันมานานยังสองคนเนี้ย
คบกัน1 สัปดาห์ครับ
1 สัปดาห์ โอเค
แต่ว่าคุยกันมา
ใช่คุยกันมา
ประมาณเกือบ2 เดือน
โอ้นาน
เกือบ2 เดือน
ปกติทะเลาะกันเรื่องอะไร
ยังไม่
เคยทะเลาะกันเลยครับ
ยังวันนี้แหละว่าวันนี้
วันนี้น่าจะเป็นแรก
ถ้าคนเราอะรักอะไรมากจะถ่ายรูปนั้นมาเยอะ
โอ้
ตะกี้เราดูไอจีใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นไงทั่วไป
ไม่ทั่วไป
ไม่ไหว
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 ไม่ทั่วไปเมื่อกี้มีเธอน่ากินจังด้วย
ก็เป็นแค่อดีตเลย
ปากดี ปากดี
แค่อดีตอะไรมากมายวะ
มาอัลบั้มรูป
อัลบั้มที่ลบอยู่อะไรเงี้ย
เฮ้ยอัลบั้มที่ลบอยู่
โอ้พี่
เฮ้ยเราไม่ต้องเข้าไปดูเลยนะไม่เฉยแนะนำเฉย
อ๋อผมกำลังไปละผมกำลังไปที่เพิ่งลบล่าสุด800 กว่ารูปไปแล้ว
ส่วนมากก็สลิปโอนเงินแหละพี่
นี่ ยังชอบเลย อันนี้ลบไป4 วันที่แล้ว
กำมือสั่นทำไม
มือสั่นแล้ว นี่เห็นเลยพ่อหนุ่มหัวฟูเนี่ย
ดูได้ไหมเขาดูอะไรอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ได้ได้
เป็นแค่อดีต
อ่า
คนเรามีอดีตกันหมด
แค่ เออ
คนเรามีอดีตกันหมด
การก็มีอดีตของกัน
คนเรามีอดีตที่พูดไปเมื่อกี้คือพูดให้ผมด้วย
เอาตัวเองก่อน
โปรเทคเลย
พูดให้ตัวเอง
เบอร์โทรเข้าโทรออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรส่วนใหญ่มีแต่อาป้า
โอเคโทรไลน์แหละมั้ง
อืม
คงไลน์แหละมา พูดไม่ทันคำมือกดไปโดนไลน์แล้ว
คิดดีๆนะเขาหวาดระแวงเดียวตอนนี้
มึงระแวงอะไร ไปกันต่อ อะไรนี่
ใครละ
ฝันดีที่รักนั่นน่ะ
อ๋อคนนี้เป็นคนที่เข้ามาเตาะเรา
ไอ้เหี้ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> โอ้บอกเลยโคตรแก
โอนให้แล้วนะคะที่รักขอบคุณแก้วหอมๆกอดอุ่นๆอีสัตว์เอ้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
สัตว์เอ้ย
คือก็ธันวาเนาะปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ ยังไม่เจอกันเลยใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วผมออกจากไลน์แล้วผมออกจากไลน์
ไม่ไหว
ผมออกจากไลน์แล้วมีอะไรอีกไหม
อยากดูอะไรอีกอะ
มีอะไรอีกไหม ไม่รู้หน้ามึงชาเลย ต่อไปก็น่าจะหน้ากูต่อไป
แต่ในไลน์เธอลบหมดแล้วไงเขาเห็นไลน์เธออยู่ครั้งหนึ่งมันมีแค่5-6แชทเอง
ไม่รู้ครับ
ลบมาก่อนแล้วมันไม่แฟร์
ไม่แพ้
โอเคการที่ว่าหมดเวลาแล้วแหละ
โอเคโอเคโอเคพอแค่นี้ก่อน
มาถึงเครื่องของน้องเมย์แล้ว
อ่า
เขาใส่แล้วหนักอยู่อย่างเงี้ย
งั้นเนมจะขอเริ่มที่ message ก่อน
ยิ้มแล้วการนั่งยิ้มแล้ว
ลบไว้แล้วอ่ะดิใช่ไหมลบไว้แล้วอ่ะดิ
เฮ้ยไม่ลบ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  <coughs> กูนั่งอะไรตรงนี้
ใครคือ ใครคือ
ไอ้กันหน้าแดง
ใครคือ
เพื่อนในห้องเพื่อนในห้องไง
เธอถ่ายหน้าตัวเองให้เขาดูด้วย ส่งคลิป
อ๋อ
ทำไมต้องส่งให้เขาอะ ฮะ
เพื่อนเพื่อน
นั่นเหรอ
เพื่อนตอนนั้นมันบอกว่ามันอยากเห็นพี่อาร์ตก็เลยถ่ายให้ดูเพื่อนเพื่อนในห้องเพื่อนในห้อง
แล้วเนี่ย อะไรเนี่ยใคร ไม่ว่างยาวเลยอะดิเธอหายไปเลยใช่ เธอจะหายไปเลยใช่โอ้ว้าว9 เมษา
เออ
อุ้ยนานแล้วนาน
นานแล้วนาน
นาน
แล้ว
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 นานแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
นานแล้ว
แต่ช่วงนั้นเราก็คุยกันอยู่นี่เธอ โอเคงั้นไม่กวนแล้ว
คนคุยเก่าคนคุยเก่าแล้ว
เออตอนคุยมันก็มี choice ใช่ปะล่ะตอนเราคุยใช่ป่ะ
ใช่คนคุยมันก็มี choice ไงมันก็มี choice
แต่ถ้าเราเลิกคบใครแล้วเนาะ
วันที่ 22 เมษาเขาเพิ่งทักมาบอกว่าโอเคเธอตั้งใจทำงานนะเขาไม่ทักไปกวนละ
ใช่ อืม
อันนั้นมันฝั่งเขาไง
นั่นฝั่งเขาไงแต่พี่ตอบไหมพี่ไม่ตอบเลยเห็นไหมเห็นไหมพี่ไม่ตอบเลยเห็นไหม
โอเค โอเค โอเคหนูว่าในนี้ไม่ค่อยมีอะไรละมันน่าจะมีแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาก็เริ่มเปิดเราแล้วไง
อ่า อ่าอ่า
เออ
ไหนไอจีเธออยู่ไหน
ต้องบอกว่าถ่ายลง story กันทั้งคู่คือตอนคบกันก็เปิดเผยเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ อ๋อ
มีการซ่อน
ว้าว
story ใครบ้างวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ซ่อนนะไม่ซ่อนใครนะแต่อย่าเปิดไปดูแล้วกัน
เออโอเค
เอาแล้วว่ะ เงียบเลยว่ะ
เหรอ คือใคร
ฮะ
คือใครคิดฮอดคือกันครับทางนั้นตั้งใจฝึกงานเด้อ คืออะไร ลบเหรอ
ไม่ได้ลบ
แล้วทำไมมันมีข้อความแค่นั้น
ปกติคุยกันในเฟซ
อ๋อเป็นไร
อืม แต่ไม่ได้คุยแล้วไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้
อันนี้ก็น่าจะเป็นคนคุยเก่า
มึงแม่นนี่ไง
เฮ้ยนี่ทักไปหาใครก็ไม่รู้ดีค่ะดีค่ะได้ค่ะไม่รู้เยอะแยะในจีดูสึกเต็มอ่ะเราไม่ได้ให้ดูต่อแล้วกัน
ใคร
ไม่เขาเป็นคนแบบนักยูทูบเบอร์อาจจะมีแฟนคงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เออแฟนคลับไงแฟนคลับจับมือหน่อย
มึงก็พูดจัง
ไม่ ไม่แฟนคลับอะไรเธอเป็นคนทักไปนะเว้ย
ก็ทักหาแฟนคลับไง
โอ้ยเหี้ย มึงเหี้ยแล้ว กูไม่น่าจับมือมึงเลย รูปภาพอะไรไหมกล้อง
รูปภาพได้แต่รูปภาพหนูดูตลอดอยู่แล้วเพราะว่าหนูให้เขาถ่ายรูปให้บ่อย
เออ
อ๋อ
ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วไม่เคยดูจนสุดฮะ ผู้หญิงสองคนนี้คือใครนี่
เธอ
อันนี้คือ จำพี่น้ำหนึ่งได้อะ
เออ
แต่ผมทองนี่ไม่รู้ว่าใคร
ผมทองเพื่อนน้ำหนึ่งไง
อ๋อเหรอ
เพื่อนเยอะจริงๆ
ใช่โอ้เพื่อนเยอะ
เออเพื่อนเยอะจริงว่ะพี่เธอเล่นอะไรอีก
เพื่อนเยอะ เล่นอะไร
ไหนเธอบอกว่าเธอมี Tinder ด้วยนี่ เธอเคยบอกนี่
เอา
ลบแล้ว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 
ลบแล้วลองโหลดมันลงใหม่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมอยู่นะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ทัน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 
ปากดี พี่เปิดแอร์ยัง
เปิดแล้วกูร้อนเหมือนกัน เหงื่อแตกเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าในไอจียังไม่เคยดูรูปที่แบบเป็นรูปแบบว่าพวกแบบในคลังที่เขาเก็บจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นคลัง story เนาะ
เฮ้ย
คลังโพสต์เหรอ
เฮ้ย
จ้าเจอแล้วผู้หญิงผมสั้นนี่ใครอ่ะ1 ธันวา แล้วก็
มึงเข้าน้ำนะ
ไม่ได้ไม่ได้
แฟนเก่าแฟนเก่า
ได้ครับ
อ๋อ
แฟนเก่าผมสั้นแฟนเก่าเออ
มีสองคนเลยนะคนหนึ่งใส่แว่น ปี2017กับอีกคนหนึ่ง2020ปีที่แล้ว1 ธันวา
อืมอืมก็แฟนเก่าหมดเลยแฟนเก่า
เอ้าแสดงว่าคนที่เขาบอกว่าคือใครก็คือแฟนเก่าดิเพราะว่าคนนี้ชื่อเดียวกันเลย
ไหนวะ อ๋อ อ๋อ
เออแสดงว่าก็เหมือนคุยกันอยู่ในนี้ดิเพราะว่าเหมือนเห็นอยู่นะ นี่ไง
โอเคหมดเวลาครับผม หมดเวลาแล้ว
สนุกมากวันนี้สนุกมากเลย
ยังไม่จบยัง
เอาเลยไม่จบละ
โอเคครับ
โอเคเอามองหน้ากันนานๆนะ โอเคมองหน้ากันไว้
อือหือ มีอะไรอยากบอกไหม
เรียกว่า
คนเราอะ มันมีดีดกันหมดใช่ไหม
อืม
อืม
รถฟุก
แต่อดีตเธอมัน นานมานี่นะเว้ยล่าสุดเลยอะ
ไม่ต้องพูด
ก็เรียกว่าทั้งคู่ก็เปิดตัวกันแล้ว
อ่า
ใช่ใช่เปิดตัวกันแล้ว
ก็คือ up story กันบอกนี่คนของฉัน
เออ
เออ
อืม
เออ
อืม
เออ
แล้วเก็บไว้ทำไมทำไมไม่ลบไปวะ
เก็บอะไร
รูปภาพแบบ เก็บไว้ทำไม
เอ้ย แบบความเป็นผู้ชายนะผู้ชายแม่งขี้เกียจ
อืม
อืม
ผู้ชายขี้เกียจใช่
แต่ว่า กดซ่อนกดจัดเก็บได้แต่กดลบซึ่งอยู่ที่เดียวกันไม่ได้ห่างกันมาก
ถ้าในมุมของพี่นะพี่ว่าพอพี่ตอนเนี้ยพี่เลิกกับแฟนพี่ก็ยังไม่ลบ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงอ่ะถึงเราจะลบไปอ่ะเราก็เคยรักเขาอยู่ดีอ่ะอืม
อื
อืม
ความจริงถ้าเราจะโตขึ้นเราต้องใจกว้างให้กันและกันอย่างเงี้ย
ม อ
นี่
ืม
แสดงว่าหนูก็สามารถเก็บรูปแฟนเก่าได้เหมือนกัน
อ้าวสบาย
โอเค
ถามกันเนี่ย
ทำกันนี่เราเป็นแฟนกันอ่ะโอเคเปล่าการโอเคเปล่า
โอเคปะ
ไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวกูลบตรงนี้แหละ
ก็อยู่ที่เราสองคนแล้วแหละ
เออมันอยู่ที่เราสองคนไง
อ่าไม่แต่ว่าทุกอย่างมันก็แค่อดีตแหละ
แต่วันเนี้ย
ก็กลายเป็นว่ากูคิดแล้วกูก็รู้สึกผิดเอง
ตอนนี้รู้บาปที่หายเลย
โอเคก็ท้ายที่สุดขอให้สองคนรักกันนานๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุ
หัวใจหน่อยหัวใจ
เออเข้าใจเลย
หัวใจ
เอาแค่นี้ได้ไหมเอาแค่นี้ได้ไหม
เอาทำไมมันเล็กลงแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกมันเล็กลงละรู้สึกมันเล็กลงละ
อ่าก็ได้ก็ได้
นี่สองมือไง ทั้งเล็กทั้งใหญ่
อ่า
โอเค
โอ้รักกว่าเดิมอีกโอ้
เออ
ครับ